มีความรู้สึกยังไงที่เราปลูกทุเรียนแล้วได้กินผลเนี่ยครับตั้งแต่แรก
รู้สึกดีมากค่ะ แบบไม่ต้องไปซื้อเขากินแล้วค่ะ
ครับ
ก็มีรายได้ ค่ะ
แล้วก็ถือว่าแบบใครๆก็อยากมีทุเรียนไว้กินเนาะ
ค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาครับ มาอยู่ที่บ้านดงพัฒนาตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับ มาชมสวนทุเรียนพนมดงรักนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนนะครับ ผมเป็นลูกสาว
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อหวานนะคะ
ครับ
เป็นเจ้าของสวนทุเรียนค่ะสวนทุเรียนลุงเทพค่ะ
ครับผมสวนทุเรียนลุงเทพ
ค่ะ
พิกัดอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ตำบลบักไดค่ะอำเภอพนมดงรัก อยู่ที่บ้านไทยนิยมพัฒนาค่ะ
ครับผมอันนี้คือเป็นลูกสาวของเจ้าของสวน
ใช่ค่ะนี่แม่ค่ะ
นะครับผม เนี่ยครับคุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับคุณแม่ครับ
โอ้ยแม่ลั่นทมจ้า
ครับผม
อยู่
บ้านดงพัฒนาเนาะอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เนาะคุณแม่เดี๋ยวให้ลูกสาวเนาะปลูกทุเรียนอยู่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ปลูกประมาณ8-7 ปีแล้วค่ะ มีประมาณ200กว่าต้น7 ไร่อะค่ะประมาณนั้น
ครับผม 7ไร่โอ้ปีแรกอ่ะเราคิดว่าที่นี่เขาปลูกทุเรียนได้ไหมครับ
อืมไม่ได้ค่ะ มีคนว่าแบบปลูกไม่ขึ้นหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้หนูก็ดูแลอยู่กับแม่อยู่เนาะ
ค่ะ
ครับผมดูแลยากไหมครับทุเรียนนี่ที่ปลูกมา
ยากมากเลยค่ะ แบบเงินค่ายาก็ใช้แบบเยอะมากค่ะ
ถือว่า คือหลายอย่างเนาะ
ค่ะทุเรียนมันต้องการน้ำ
คือที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำ
ใช่ค่ะ
เอาที่นี่เขาใช้น้ำแบบไหนครับ
น้ำสระ
น้ำสระค่ะ ขุดเอา
ขุดเอาด้วย
ค่ะ
ครับผมอู้มีแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ แล้วปลูกนี่7 ปีนี่ผลผลิตปีแรกนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ปีแรกได้ประมาณ10กว่าลูกค่ะ
10กว่าลูก
ค่ะก็
ต้นละหรือว่าทั้งสวน
ทั้งสวนค่ะได้แค่10กว่าลูก
ทั้งสวนเลย โอ้โหนี่ดีมากๆ อันนี้หนูก็คืออยู่ที่นี่ก็ช่วยแม่ดูแลทุเรียนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูไปกลับไปกลับ
ครับ โอ้เอาเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ที่มหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ
โอ้ก็คือไปมาไปมาครับเดี๋ยวพาไปดูข้างนู้นเนาะ
ค่ะ ค่ะมาดูเลยค่ะ
เรามีความรู้สึกยังไงที่เราปลูกทุเรียนแล้วได้กินผลเนี่ยครับตั้งแต่แรก
รู้สึกดีมากค่ะ แบบไม่ต้องไปซื้อเขากินแล้วค่ะ
ครับ
ก็มีรายได้ ค่ะ
แล้วก็ถือว่าแบบใครๆก็อยากมีทุเรียนไว้กินเนาะ
ค่ะ
ครับผมอู้นี่
ใจ
ครับผม
ได้ทุเรียนตัวเอง
แล้วก็มีรายได้ให้กับครอบครัวด้วยครับด้วยเนาะ
ได้ลูกเรียน
ครับผม
ค่าใช้จ่ายยาปุ๋ย
โอเคครับอู้นี่คือเอาเทคนิคอย่างนี้คือเขาทำยังไงครับนี่
มัดค่ะไม่ให้ลูกมันร่วง
มัด อ๋อไม่ให้ลูกเขาร่วง
ค่ะ เพราะมันชอบตกอะไรอย่างนี้
ครับผม
มันหนัก
โอ้นี่200กว่าต้น ปีนี้ได้เท่าไหร่แล้วครับ ปีนี้
200 300อะ
300ลูก แต่ก็คือต้น 7 ปี ครับผม เดี๋ยวเขาก็จะปีหน้าก็จะให้เยอะกว่านี้นะแม่เนาะ
ถ้าไม่แล้งเอาไม่หมดเลย
เด็ดไปแล้ว
ถ้าไม่แล้งปีนี้นะ ลูกเนี่ยเต็มต้น ต้นละ 100 200 ลูก ร่วง
ครับผม ก็คือปีนี้มันแล้ง
จ้ะ แล้งมากเลย ต้นเกือบตาย มันขาดน้ำ
โอ้
มันหาน้ำไม่มี น้ำมันแห้ง เพราะว่าเวลาเป็นลูกมามันจะกินน้ำเยอะ
ครับ
ชอบน้ำ ต้อง
อ๋อ ช่วงที่เขาให้ผลผลิตเนี่ย จ้ะ คือน้ำอย่าให้ขาดเลย
จ้ะ
ครับผม เดี๋ยวเดินไปดูข้างในเนาะ อู้ มีแต่ลูกสวยๆ เนาะ
ค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลยค่ะ ประมาณ 5 โลค่ะ
5 โล
ค่ะ
เดี๋ยวเราเอามือไปเทียบ <laughs> ใน 5 โลเลยเนาะ
ใหญ่มาก
โอ้ เนาะ นี่ครับ นี่
ภูใหญ่มากเลย
มีแบบ อู้ ถึงว่าทรวดทรงเขาไม่สวย แต่ว่าเขาเรียกว่ามีแต่พูสวยๆ เนาะแม่เนาะ
อยู่ข้างล่าง
ครับผม โอ้ ใหญ่มากครับ ทุเรียนพนมดงรักเนาะ นี่ครับ อู้ อันนี้คือยาวไปถึงนู่นเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะ
7 ไร่ครึ่ง ปลูกมี ตอนนี้มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
มีแต่หมอนจ้ะ
หมอนอย่างเดียว
หมอนทอง
อ๋อ เอาไว้หนุนนอนนี่เหรอ
<laughs> หมอนทองลูกมันจะใหญ่ใช่ไหม
อ๋อ ลูกจะใหญ่
แต่นี่ยายตัดหมดแล้ว
ต้นพันธุ์ที่แรกเราใช้เป็นกิ่งแบบไหน กิ่งกระโดงหรือกิ่งข้างครับ
อันนี้กิ่งกระโดง
กิ่งกระโดงเลย
จ้ะ
ครับผม โห ดีมากๆ เนาะ ปลูกทุเรียนที่พนมดงรักเนาะ
นี่ยายตัด ตัดเมื่อวาน
อ๋อ ตัดหมดแล้ว
จ้ะ ตัด นี่รุ่นสอง
โอ้ นี่ครับ ลูก อันนี้รุ่นสองใช่ไหมครับ
จ้ะ นี่รุ่นสอง นู่น
มีมาเรื่อยๆ นะ
จ้ะ มีมาเรื่อยๆ ต้นละห้าลูก สองลูก สามลูก 10 ลูก มันยังไม่หมดรุ่นสอง
ครับ
อันนี้ก็รุ่นสามแล้วนี่น่ะ ปีที่แล้ว
อันนี้รุ่นสามก็คือเก็บได้สามรอบใช่ไหมครับ
จ้ะ ปีที่แล้วต้นนี้ 150 ลูก
ครับผม
ต้นนี้น่ะ
150 ลูกต้นนี้เหรอ
จ้ะ จ้ะ เก็บจะไม่หวัดไม่ไหวเลย
ต้นนี้กี่ปีครับต้นนี้
ไม่เหมือนกัน เท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลย 7 ปีเก็บได้ตอนอายุกี่ปีครับ
จ้ะ เก็บได้อายุกี่ปี
ต้นเขาอายุกี่ปีถึงเก็บผลผลิตได้ครับ
อ๋อ เพิ่งได้ผลผลิต 3 ปีนี่
3 ปีก็ 4 ปีเขาก็ให้ผลผลิตแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ครับผม เดี๋ยวคุณแม่กับคุณลูกเข้าไปตรงนี้หนะครับ
หวานเลย สวย
ลูกยาวมาก
หันหน้ามาทางนี้หน่อยครับ
สวย
โอ้ นี่ทุเรียนพนมดงรัก เอ้า นะครับ เดี๋ยวเดินไปต่อมีอีกใช่ไหมครับเนี่ย
มีค่ะ
โอ้ เดินชมไปเรื่อยๆ เนาะ อ๋อ แล้วเรามีการปลูกผสมผสาน มีปลูกมะยงชิดด้วยใช่ไหมครับนี่
จ้ะ นี่ของน้องสาว
เอาของน้องสาว ครับผม ปลูก 7 ไร่ ตอนนี้
ถ้าไม่ร่วงนะ กินไม่หมดเลย
ครับผม แล้วเรามีการขยายเพิ่มไหมครับนี่แม่
มันข้างหลังก็ขยายแล้วจ้ะ
ขยายเพิ่มไปอีก
จ้ะ นี่
มันเขาเป็นดินแบบไหนอยู่นี่ครับ เป็นดินแบบไหน
ก็ดินทรายปน
ดินทรายบ้านเรา
จ้ะ ดินทรายปนแบบเหนียวๆ นิดหนึ่ง
โอ้
จ้ะ
ครับ อุปสรรคที่แม่เจอในการปลูกทุเรียนมีอะไรบ้างครับทีนี้
แมลงใช่ไหมแม่
แมลง
ครับ
เชื้อรา
ครับ
แล้วก็เพลี้ยไฟ เยอะ
เยอะเหมือนกัน ใช้ยาเยอะไหมที่เขาพูดกันนะ
ฆ่าแมลงนี่ ปีหนึ่งมันหมดราว 2,000 3,000
อ๋อ 2,000 3,000
จ้ะ
ก็มีบ้างเนาะ
จ้ะ มีบ้าง
ครับผม
เรื่องแต่พวกเชื้อรากับแมลง
ครับผม แล้วเรื่องปุ๋ยนะครับ
ปุ๋ยก็ ปีหนึ่งก็ 12 กระสอบ
12 กระสอบ
จ้ะ
เป็นปุ๋ย
ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์เนาะ
จ้ะ
ครับ โห จะถึงสุดท้ายแล้ว ข้างหลังนี่เป็นติดเขมรไหมนี่ครับ ที่นี่
โอ้ย นู่น เขมรอยู่นู่น
จากที่นู่น อู้ อันนี้เก็บ
หมดเลย
ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมครับแม่นี่
จ้ะ ใกล้จะหมด เหลือรุ่นสอง
เหลือรุ่นสอง มีรุ่นสอง รุ่นสามอีก
ใช่ค่ะ มีรุ่นสอง
อู้ ต้นนี้สวยมาก ทรวดทรงเนาะ
มันไม่ค่อยติดน่ะ
ครับ
เพราะว่ามันร่วงเยอะ
ปีนี้ร่วงเยอะ
จ้ะ
ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ
จ้า ดูนี่ อันนี้รุ่นสอง
ครับผม
ราวเดือนครึ่งมั้ง ราวเดือน เดือนครึ่ง
ครับผม แล้วปีนี้คุณแม่ขายในกิโลเท่าไหร่ครับ
โล 200 จ้ะ
โลละ 200
จ้ะ
เท่ากันหมด
เท่ากันหมด ปีที่แล้ว 180
ครับผม เอ้า ทำไมถึงเพิ่มขึ้นนะครับปีนี้
อ๋อ เพราะว่าผลผลิตไม่ค่อยดี
ครับ
แล้วก็ยาปุ๋ยก็แพง
ต้นทุนสูง
จ้ะ ต้นทุนสูง
ก็ต้องเข้าใจเกษตรกรด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับผม
สงสารเกษตรกรด้วย
ก็คือปีนี้เห็นว่าต้องซื้อน้ำใช้ด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะ ซื้อน้ำครับ บางทีแต่พวกเกษตรเขามาช่วยน้ำคนละรถคนละรถ ถ้าไม่ได้เกษตรช่วยคนละรถ ตอนนั้นตายหมดเลย
<laughs> คงแย่เนาะ
แย่มาก
ครับผม เลย ก็ขอบคุณไปทางเกษตรด้วยเนาะ
จ้ะ
เกษตรทางไหน เกษตรอำเภอ
จ้ะ เกษตรอำเภอพนมดงรักจ้ะ
โอ้ คุณวิเชียร บุญแย้มอะไร ตอนนี้ย้ายไปอยู่ไหนครับทีนี้
ไม่รู้ ย้าย
อ๋อ เป็นเกษตรของอำเภอ วันนั้นไปเจอ
จ้ะ
ครับผม เอาท้ายนี้ครับคุณแม่ครับ
แล้วก็ อบต. ด้วย
อบต. ด้วยเนาะ
จ้ะ อบต.
ครับผม ใครสนใจเนาะ ช่องทางการติดต่อ ติดต่อทางไหนได้ครับแม่ครับ
ทางบ้าน
มีทางเพจค่ะเพจสวนทุเรียนลุงเทพค่ะ
ครับ เพจสวนทุเรียนลุงเทพ
ค่ะ พิมพ์เข้าไปในเฟซบุ๊กค่ะก็จะเจอค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็เบอร์โทรค่ะ 0878 753834 ค่ะ
ครับ ครับผม
สามารถโทรมาสั่งทุเรียนได้ค่ะ
สั่งทุเรียนได้ อ๋อ ตอนนี้คุณน้องได้ทำเพจได้ทำอะไรไหมครับ
ทำค่ะ
ทำเป็น
ทำเป็นเพจทุเรียนนี่แหละค่ะ
อ๋อ เพจทุเรียนอ๋อ
ค่ะก็แบบรีวิวทุเรียน การตัดทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณว่าทำเหมือนเนี่ย ASMR ตัดทุเรียนแบบฟังเสียงฟินๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือช่องทางการติดต่อก็ติดต่อทางนั้นได้
ค่ะ
คนติดตามเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ประมาณ หนูลืมอ่ะ ประมาณ 100 กว่าแล้วค่ะ
อ๋อ ใครที่ต้องการนะครับ มาพบเจอน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อหวานค่ะ
ชื่อหวานเนาะ ก็เข้าไปติดตามในช่องของเพจ
ค่ะสวนทุเรียนลุงเทพ
นะครับ สวนทุเรียนลุงเทพนะครับ ผมมาชมการปลูกทุเรียนของสาวน้อยนะครับ การตัดทุเรียนเนาะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูใช่ไหม ตัดเองเป็นด้วยใช่ไหม
ตัดเป็นค่ะ
<laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ครับผม สวัสดีครับ
นี่ค่ะ